วันนี้จะมาสอนวิธีการทำประกับบาตร แบบสวยๆงามๆกัน อันนี้ เราก็ไปเลือกเอาไม้ที่มันเป็นไม้เนื้อแข็ง ที่นิยมใช้กัน นั่นก็คือเป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้พยุงนะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าคนไหนที่พอจะมีไม้พยุง ที่มันเป็นไม้เนื้อแห้งแล้วนานแล้วอย่างเงี้ย ไม้พยุงนี่จะมีคุณสมบัติคือ มีความแข็งแรง เนื้อมันเป็นไม้เนื้อแข็งนะมีความแข็งแล้วก็มี ลวดลายลายไม้ของมันนี่จะสวยมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะมาทำประกับบาตรเนี่ย ไม้พยุงที่มันมีลายไม้อยู่แล้วเนี่ย เวลามาลง สีเคลือบเงา หรือว่าลงแลกเกอร์ ก็จะได้ลวดลายที่สวยงาม ทีนี้มาดูกรรมวิธีของ การทำว่าขั้นตอนการทำยังไง เมื่อเราได้วัสดุหรือว่าเราไปเตรียมวัสดุมา ไปตัดมาเป็นท่อนอย่างเงี้ย เราจะใช้ขนาดไหน เราจะใช้ขนาดไหนเนี่ยเราก็ตัดมาตัดมา พอตัดมาแล้วก็มาจับคู่กันว่า ลายที่มันตรงกัน ลายที่มันสวย นะบางทีก็อาจจะมีแบบ ผีอะไรที่ติดมาด้วยอย่างเงี้ยอันไหนที่มันเหมือนกัน สีเหมือนกันลายเหมือนกันอย่างเงี้ยขนาดเท่ากันเราก็ จับคู่กันมา เพราะว่าในประกับบาทนี่จะมีหนึ่งคู่ใช่ไหม จับคู่มา จากนั้นก็นำ ไม้ที่ <coughs> มีขนาดเท่ากัน ไม้ที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยนะ ขนาดเท่าๆกันอย่างเงี้ย แล้วเราก็ เอ่อมา เอาขีดเส้นโค้งเพราะว่าเส้นโค้งนี้มันจะต้อง เป็นเส้นโค้งไปตาม ตามบาทนะบาทเบอร์ไหนอะ ใช้บาทเบอร์ไหนบาทบาทเบอร์เก้าหรือว่าเบอร์แปด ก็ขีดเส้นโค้งไป ตามนี้ ก็จะได้กำหนด เวลาเรา ขัดเนื้อไม้ออกมาเนี่ยเราจะได้ ตามเส้นโค้งเนี่ย เนี่ยกำหนดเส้นโค้งหาอุปกรณ์ที่ เอ่อมาขีดเพื่อจะว่าจะได้กำหนดเส้นโค้งได้ เวลาเรา เอ่อขัดเนื้อไม้ออกมาเนี่ยมันก็เราก็จะได้ มีเส้นกำกับว่า เราจะต้องขัดไม่ให้เกินเส้นโค้งตัวนี้ออกไปจะได้สวยงาม ขนาดก็จะได้เท่ากัน ทำไมต้องขีดเส้นโค้ง เหตุผลก็คือ จะได้มีขนาดที่ พอดีกันสวยงาม ประมาณนี้ เมื่อได้เส้นโค้งที่ เรากำหนดไว้แล้วก็ ทีนี้เราก็มาขัด เนื้อไม้ออก สำหรับผมก็ใช้ มอเตอร์ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วมาดัดแปลงทำเป็นเครื่องขัด มาดูวิธีขัดกัน มาดูวิธีขัดกัน ขัดก็ง่ายๆวิธีขัดก็ขัดไปตามเส้นโค้งนั่นแหละ อย่าให้มันเลยเส้นโค้ง นะจะได้พอดีเลย กระดาษทรายที่ใช้ก็เป็นกระดาษทรายแบบ ขัดไม้ชนิดหยาบ ก็เอามาใส่ มาดัดแปลงใส่กับมอเตอร์อย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ก็เอา ใส่กับลูกหมูก็ได้นะคนไหนที่ไม่ได้มีเครื่อง คนไหนที่ไม่ได้มีเครื่อง ขัดกระดาษทราย ก็ ใช้ลูกหมูได้นะใช้ลูกหมูเอาลูกหมูขัดเจียเอาก็ได้ ก็สามารถที่จะทำได้ ต่อไปก็ ด้านล่าง ของประกับ ถ้ามันแตกมันหักหรือว่ามันบิ่นออกมาอย่างนี้แล้วก็ ใช้กาวร้อนติดติดติดได้นะเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียรูปทรง ก็ได้มาแล้วหนึ่งคู่ ความโค้งก็ได้ ขั้นตอนต่อไปก็ ทีนี้ก็มา มาร์กไว้ เอ่อมามาร์กไว้เพื่อที่จะ ทำเป็นที่เจาะรู ก็ มาร์กไว้ทำเป็นที่เจาะรูต่อไป อ่าซึ่งเป็นรู เป็นรูที่สายสายล่มอ่ะสายล่มมันจะ สายล่มมันจะ มาสอดเข้าตรงนี้ กะระยะห่างให้พอดี กับสายของบาทนะฮะระยะห่างจากนี่ไปนี่ สายของบาทมันจะอยู่ในระยะ ที่ อาจจะแคบมานิดหนึ่ง อ่าสำหรับรูในชนิดที่จะแคบจากสายบาทมานิดหนึ่งสายบาทอาจจะใหญ่กว่า เพื่อว่าจะได้บีบ มีส่วนในการที่จะบีบรัดไว้ด้วยในการ อ่าเวลาที่ ประกับบาทมันแนบลงไปที่บาทที่ข้างบาท นี่ mark ไว้ mark ไว้ก่อน จากนั้นก็เตรียมสว่าน เพื่อที่จะเจาะรูต่อไป ต่อไปก็ทำการ เจาะรูด้วยสว่านนะครับ ดอกสว่านนี้ก็ควรใช้ให้พอดีกับ สายร่มที่มันคาด ที่ที่คาดไปกับสายบาทนะนะ ที่คาดมาล้อมสายบาทนี่ก็ ดอกสว่านก็จะใช้อยู่ประมาณที่ห้า ห้ามิลห้ามิล ใช้ดอกสว่านประมาณห้ามิล ถ้าใหญ่กว่านั้นมันจะหลวมมันก็จะหลวมไป เจาะรูก็ให้เฉียงเฉียงไปอย่างนี้หน่อย เจาะรูก็ให้เฉียงเฉียงไปอย่างนี้หน่อย <coughs> ให้เฉียงไปทางนี้หน่อยนะ ให้เฉียงในลักษณะอย่างนี้ จะไม่เจาะตรงลงไปนะฮะ เพราะว่าสายบาทจริงๆนะมันจะต้อง อ่า ถ้าเจาะตรงลงไปจริงๆแล้วมันจะใส่ยาก อืม ให้เฉียงๆไปอย่างนี้ อ่า โอเค แล้ว <coughs> หลังจากเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอามาปั่นอีก เอามาปั่นอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนเป็นอะไรขึ้นมาอยู่ ตรงที่สว่าน ก็เอามาปั่นอีก ปั่นอีกนิดนึง อ่ะก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ อันนี้ผมจะขัดด้วยสกอตไบรท์ เพื่อจะไปลบ ร่องของ เซลล์ไม้หรือเนื้อไม้ที่มัน ที่มันยังเป็นร่องอยู่เล็กๆนั่นนะนะ แล้วก็เอาสกอตไบรท์ขัดอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นสกอตไบรท์ก้อนนะ สกอตไบรท์ก้อน อันนี้เป็นการเตรียมการเพื่อจะเป็นลงสีแลกเกอร์แล้วนะ เนี่ยเอาสกอตไบรท์ก้อน ขัดอีกครั้งหนึ่ง เราจะใช้กระดาษทรายเบอร์เบอร์พัน ขัดด้วยมือก็ได้ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมืออย่างนี้ แต่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง เพื่อจะให้มัน วาวเนี่ยเห็นไหมเริ่มวาวขึ้นมาแล้ว เนี่ย ขัดไป จนมันวาวจนมัน เนียนขึ้นมา นู่นแหละถึงจะ นี้แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปลง สีแลกเกอร์ได้แล้ว ต่อไปขั้นตอนลงสี อ่า อันนี้ทำเป็นตัวอย่างไว้แค่คู่เดียว แต่ ถ้าท่านจะทำไว้เป็นหลายๆคู่ก็ได้นะ ทำเป็นสิบคู่ยี่สิบคู่ก็แล้วก็มาลงสีพร้อมกันเลยก็ได้ แต่ทีนี้จะทำเป็นตัวอย่างไว้แค่หนึ่งคู่ อ๋อ นี่มี อีกอยู่คู่หนึ่ง เดี๋ยวจะลงสีไว้ลงสีให้เป็นตัวอย่างไว้ก่อน ลงสีไว้ให้เป็นตัวอย่างไว้ก่อน เราจะใช้แลกเกอร์ เราจะใช้แลกเกอร์อาจจะเป็นแลกเกอร์ใส ที่เขาเรียกว่า เป็นแลกเกอร์ใสนั่นแหละ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องเห็นตานะเขาเรียกว่าแลกเกอร์ใส ใช้พ่นรถใช้อะไรทั่วๆไป ตัวนี้คู่นี้พ่นไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะพ่น ซ้ำอีกหนึ่งรอบ ประการแรก <coughs> พ่นข้างหลังท้องมันก่อน นะเพราะข้างหลังท้องเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเน้นเท่าไหร่ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเน้นให้มันมันมาก อาจจะลงครั้งเดียว ลงครั้งเดียวเลยก็ได้ แลกเกอร์พวกนี้มันจะดีตรงที่มันแห้งเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็แห้งแล้ว นี่ก็พลิกกลับ พลิกกลับขึ้นมา ทีนี้จะพ่น ในบริเวณที่เป็นขอบแล้วก็ ตรงด้านบน อันนี้จะเน้นหน่อย ตรงที่เป็นด้าน เป็นขอบกับด้านบน ด้านขอบก็ พ่นด้านขอบอย่างนี้ก่อน แล้วก็ขอบทางนี้ ด้านหลังก็จะโดนไปอีก ก็ทิ้งแห้งไว้ประมาณ สัก ไม่ถึงสิบนาที เพราะว่าแลกเกอร์พวกนี้มันจะเป็นแลกเกอร์ที่ผสมทินเนอร์อยู่แล้ว มันมันมันแห้งเร็ว มันแห้งเร็ว ก็มาพ่นทับอีกประมาณสิบนาทีก็มาพ่นทับอีก อ่าประมาณสิบนาทีก็มาพ่นทับอีกจะ ส่วนปกติแล้วจะใช้อยู่พ่นทับอยู่ประมาณสามรอบ มันถึงจะมันวาวแล้วก็ มีความทนทานมาก นี่นะฮะ เดี๋ยวรอพ่นทับอีกครั้งหนึ่ง เอามาพ่นทับอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากทิ้งช่วงไประยะประมาณสักสิบนาที <coughs> วาวสวย ถ้าตากพัดลมจะไม่ค่อยวาว ถ้าไปตากแดดนี่จะวาว ตากแดดนี่จะวาวกว่านะเนี่ย ผลิตภัณฑ์ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะนำมาฝากกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะทำประกับบาตรก็ ทำตามวิธีนี้ได้ หรือก็ถ้าหากว่าท่านใดมีวิธีอย่างอื่น ก็เสนอแนะเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ